โอเคครับวันนี้กูก็มาอยู่กับ Roblox นะครับพิวเลิฟ Roblox กู เดี๋ยวกลับไปเล่นมอร์แกนนะครับ วันนี้เราก็จะมาสวมบทเป็นทหารไทยนะครับ เออกูเป็นเขมรลักลอบเข้าไป ไอสัตว์ สุดกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไม่รับรองสิบห้า อาร์ สิบห้าเหรอ รับไป มาเว้ยมาเว้ยลุงท็อปกูกูลูกศิษย์ลุงท็อปเว้ย map ไม่เปิดไมค์หรอวะ โอ้ map ก็กากไอ้เหี้ย จอกจอก แล้วเปียบ ทำไม สมบทบาทเว้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย เห็นไหมนะ นี่กูเข้าไหมนะ เออมามา ลักลอบเข้าเว้ย ฐานแม่ง แม่กูเข้าไปแล้ว คนตีนไหมล่ะมึง เออเดี๋ยวกูไปเข้าหน้าแทนครับ ขอมึงกูแหละคลิปขายไอ้สัตว์ นะสุญญากาศ พ่อมึงอะไอ้สัตว์เข้ามาแล้วเว้ย แถวแม่มึงอะไอ้สัตว์ แถวแม่มึงอะไอ้ควาย กูหักหลบมาแล้วไอ้เหี้ยทหารโง่ไอ้สัตว์ นี่ มันเดือดเดือดเว้ยไอ้เหี้ย ขอปืนมันเว้ย อุ้ย ไอ้เหี้ยทหารเห็นกู จุกซ่อนครับ อุ้ย ทหารเห็นกู กูตายไอ้สัส กูตกใจหมดกูเว้ยแล้วไอ้เหี้ย